สวัสดีค่ะผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารัก เช่นเคยค่ะ วันนี้มาเจอกับแม่ติ๊กนะ วันนี้แม่ติ๊กจะมา บอกเด็กๆว่า อยากไปโรงเรียนแล้ว ยังไม่รู้เลยว่าต้องแต่งตัวยังไงบ้าง เครื่องแบบนักเรียนโรงเรียนของอนุบาลพัตรีรมยา เครื่องแบบเป็นยังไงสีอะไรกระโปรงกางเกง ผู้หญิงผู้ชาย ใส่กระโปรงใส่กางเกงด้วยกันได้ไหมนะคะ เดี๋ยววันนี้เด็กๆจะได้รู้กับแม่ติ๊กภายในชั่วโมงนี้ละค่ะ แต่ก่อนอื่นเด็กๆหยิบการบ้านขึ้นมาก่อน การบ้านเมื่อวานแม่ติ๊กให้ไปวิชาอะไรคะ วิชาอะไรเอ่ยนี่จ้า วิชาภาษาไทยนะคะ ภาษาไทยมาแล้วเล่มนี้นะลูกนะหยิบให้ถูกนะทำหรือยังการบ้านเสร็จหรือยังเอ่ยการบ้านเสร็จยังคะเปิดภาษาไทยลูกนะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ มาปกกันแบบนี้เปิดการบ้านกันเปิดการบ้านกันนะคะเห็นไหมเมื่อวานให้ไปแล้ว วันนี้มาเฉลยกันนะคะ ให้ไปแล้วก็คืออะไรคะตัว กอไก่ ถอ ถุง มอหมาชอเชอ แม่ติ๊กดูนะ มาเฉลยกันบอกแล้วว่าการเขียนต้องเขียนให้สวยๆใช่ไหมลูกตรงตรงเขียนให้ตรงเท่าที่จะตรงได้กล้ามเนื้อมือเราก็ฝึกไปละ กำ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 แบแบกำกำแบแบแล้วละขยุบมาเอาก่อนอื่นมาพร้อมก่อนขยำขยำก่อนขยำขยำนิดนึงค่ะนี่ลูกอย่างนี้นี่อย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ได้นะกล้ามเนื้อมือเราผ่อนคลายนิดนึงอย่างนี้กันอย่างนี้ค่ะอย่างนี้นะคะแม่ติ๊กจะเขียนแม่ติ๊กก็ต้องบริหารกล้ามเนื้อมือก่อนช่วยได้นะลูกนะภาษานี้ก็ได้ค่ะ นี่ค่ะอย่างนี้นะคะ อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ได้นะคะตื่นตื่นหรือยังตื่นหรือยัง ฝึกกล้ามเนื้อมือเราขึ้นก่อนตื่นหรือยังเอ่ยตื่นยังเอ่ยได้แบบนี้ลูกสะบัดนิดนึงค่ะสะบัดนิดนึงในการเขียนหนังสือสวยนะแม่ติ๊กบางคนบอกตัวหนังสือสวยเพราะแม่ติ๊กจะบริหารกล้ามเนื้อมือก่อนการเขียนทุกครั้งนะลูกนะยืดก่อนเลยค่ะยืดได้ยืดไปนิ้วโป้งนิ้วชี้ของเราค่ะลูกยืดกล้ามเนื้อมือก่อนสะบัดสะบัดสะบัดขึ้นสะบัดขึ้นสะบัดลงมา โอเคแม่ติ๊กพร้อมละพร้อมจะเฉลยการบ้านกับเด็กๆแล้ว เด็กๆก็หยิบการบ้านภาษาไทยขึ้นมาเลย มารู้จักกอไก่ บอกแล้วกอไก่ของเราแม่ติ๊กไก่แม่ติ๊กก็น่ารักนะแม่ติ๊กระบายสีมาแล้วแม่ติ๊กระบายสีมาแล้วนะไก่ของแม่ติ๊กสวยไหม ไก่แม่ติ๊กมีหลายสีเลยนะลูกนะปีกก็สวยขาก็สวย แม่ติ๊กสวยมากเลยค่ะแม่ติ๊กสวยมากเลยอ่ะเด็กๆเอามาโชว์แม่ติ๊กโชว์แม่ติ๊กโชว์โชว์โชว์แม่ติ๊กด้วยนะคะนี่ไก่แม่ติ๊กสวยมากเลยต่อไปมาดูถุงแม่ติ๊ก ถุงแม่ติ๊กก็มีเหมือนกันถอถุง วันนี้แม่ติ๊กมีถุงนะคะเดี๋ยวใช้ถุงกระดาษใช้ถุงกระดาษแทนถุงพลาสติกนะแม่ติ๊กก็สวยระบายสีสวยแล้วด้วยนะคะระบายสีสวยแล้วนะคะได้ยังคะถุงสวยมากเลยนะคะต่อไปตัวที่3เลยโมมา หมามาแล้วฮิฮิ นี่หมาของแม่ติ๊กก็สวยเหมือนกันหมาของแม่ติ๊กใส่ด้วยนะใส่มีหลังอ้าที่สวยมีเบาะหน้าที่สวยแม่ติ๊กวันนี้แม่ติ๊กเอาม้าสีน้ำตาลนะลูกนะเด็กๆใช้สีอะไรเหมือนแม่ติ๊กไหมใช้สีน้ำตาลเท้าของเขาก็ออกสีดำด้วยนะลูกนะตาโตน่ารักมากๆเลยนะลูกนะต่อไป พยัญชนะตัวสุดท้าย บางคนบอกต้นไม้แต่พยัญชนะไทยของเราคือตัวชอเชอ เป็นสัญลักษณ์ต้นไม้คู่นะลูกนะนี่คือตัวชอเชอของเรานะคะเด็กๆอาจบอกต้นไม้ตัวต้นไม้อันนั้นคือเทคนิคการจำที่เด็กๆบางคนใช้จำแต่ไม่ได้เขาว่าต้นไม้คู่เรียกชอเชอนะคะมาได้ดูภาพและระบายสีต้นไม้ส่วนใหญ่เราใช้สีเขียวนะลูกนะลำต้นใช้สีน้ำตาลอมดำดินก็สีน้ำตาลอมดำได้ พยายามระบายให้ถูกตามความเป็นจริงนะลูกนะคุณแม่คุณพ่อนะคะระบายสีต้องเน้นความเป็นจริงนะคะต้นไม้ส่วนใหญ่เราใช้สีเขียวกันนะคะลำต้นก็น้ำตาลไปโอเค แม่ติ๊กให้ดวงแม่ติ๊กแล้วนะอ๋อเด็กๆมาดูด้วยนะคะ อ่ะมาดูใครที่เขียนตาม ขั้นตอนการเขียนจะสวยและเขียนได้เร็วนะลูกนะการเขียนพยัญชนะไทยมาดูกับแม่ติ๊กก่อนนะเขียนพยัญชนะไทยนะลูกนะกอไก่ ลากขึ้นไปก่อนนะคะดูนะ ลากเส้นขึ้นไปก่อนให้ตรงปึ๊บ ปลายเข้าไปข้างในลูกนะเข้าไปขวามือนะปากแหลมเป็นไก่ หนึ่งมาแล้ว นะคะแต่อนุบาลของเราคุณครูแม่ติ๊กจะจุดไปให้จุดที่สตาร์ท การเขียนนะคะคุณพ่อคุณแม่จ๋าแล้วจะช่วยได้คือจุดไว้แล้ว เราเริ่มตรงไหนเราจุดไว้เลย เอาแค่วันละ5ตัวก็พอจุดไว้ก่อนเลยนะคะจุดไว้เลยเราจะเริ่มตรงไหนก็ไก่เราเริ่มตรงนี้เราก็จุดตรงนี้แล้วก็ลากขึ้นไปเลยค่ะ เข้าไปก็ไก่ ดูจุดนะคะจะมีจุดให้อยู่นะลากขึ้นไปค่ะตามลูกศรที่เขาให้มาลากขึ้นไปโค้งไปซ้ายไปขวาปากไก่สวยๆได้3ตัวแล้วนะคะดูจุดค่ะมีจุดให้มีจุดให้นะคะดูจุดนะเด็กๆดูจุดนะจะช่วยให้เราเขียนได้ถูกวิธีลากขึ้นไปค่ะปากแหลมขึ้นมาอู้ไก่มันติ๊กสวยนะคะกี่ตัวแล้วคะ1 2 3 4เอา5วันนี้เอา5ตัวจุดที่5ไม่ติ๊กจุดตรงไหนจุดที่5ไม่ติ๊กจุดตรงนี้จุดสตาร์ทเป็นจุดเริ่มต้นของการเขียนนะคะเอาตรงสตาร์ทนะไม่ต้องจุดใหญ่มาก ลากขึ้นไปค่ะปากไก่สวยๆแหลมๆอู้ไก่ตัวนี้สวย ได้มาแล้ว ได้กอไก่มาแล้วเด็กๆได้ตามนี้ใช่ไหมดูได้นะคะต่อไปตัวอะไรเอ่ยถอถุงอ่ะทำไมกอเอ๋ยกอไก่ขอไข่ขอไข่ไม่มาเหตุผลที่นำถอถุงมาเพราะอะไรลูกเพราะถอถุงมันคล้ายกอไก่ แต่มันต่างตรงไหนเอ่ยต่างตรงไหนลูก ต่างตรงที่มีหัวกลมเข้ามาใช่ไหมคะต่างที่หัวกลมเข้ามามันจะต่างกัน เอามาเปรียบเทียบเราหัวกลมก่อนนะเด็กๆดูตรงนี้นะคะถอถุงมาแล้วนะ หัวกลมไปที่จุดก่อนหัวกลมข้างล่างเป็นหัวกลมข้างล่างใช่ไหมลูกเด็กๆดูนะหัวกลมข้างล่างหัวกลมข้างล่างก็จุดตรงข้างล่างก่อนจุดข้างล่างตรงนี้มันอยู่ข้างล่างนี่นะ มันอยู่ข้างล่างนี่นะหัวกลมมันอยู่ข้างล่างต้องเตรียมหัวกลมอยู่ข้างล่างนะคะ หัวกลมอยู่ข้างล่างแล้วก็จุดได้เลยเริ่มแล้วนะหัวกลมเริ่มแล้วนะเริ่มจากข้างในก่อนลูกหัวกลม มันเหมือนกอไก่เอาปากให้เหมือนกอไก่เลยลากขึ้นไป แหลมแหลมแล้วนะอุ้ยถอถุงแม่ติ๊กสวยไหม จุดตรงนี้ค่ะดูจุดเริ่มต้นนะหัวกลม ลากขึ้นไป ปากแหลมนิดนึง ตัวที่สองที่สวยอ่ะ เริ่มละเริ่มสวยละเริ่มละเริ่มสวยตรงๆละตรงๆนะลูกนะ อ้าวเริ่มตรงแล้วนะปากก็เหมือนกอไก่เลย ไปแล้วไปแล้วตรงกันตรงกันตรงกันหัวกลม ไปแล้วนะคะเดี๋ยวจะกี่ตัวแล้วกี่ตัวแล้ว โอเค ได้ถอถุงแล้วนะคะ ต้องดูเว้นเขาเรียกเว้นช่องไฟลูกเว้นช่องไฟเด็กๆอาจจะนี่นะเทคนิคเล็กน้อยเอามือของหนูเนี่ยวางทับตรงนี้ก็ได้ให้ได้ฝ่ามือนะฝ่ามือแม่ติ๊กก็คือเว้นช่องห่างเนี่ยเทคนิคเล็กๆได้ลูกนะเวลาหนูเขียนเนี่ยเว้นได้เนี่ยให้มันช่องให้มันตรงๆนะคะต่อไปตัวอะไรคะมออะไรคะมาลองนี่ มอหมา มอมา เห็นไหมความแตกต่างระหว่างกอไก่กับถอถุงก็คือถอถุงจะมีหัวกลมอยู่ข้างในมีหัว แต่ที่เหลือเหมือนกอไก่เลยเห็นไหมลูกนี่ตัวอักษรที่คล้ายกันระวังให้ดีเวลาเขียนนะลูกนะระวังให้ดีเวลาเขียนนะ ต่างกันแค่หัวกลมแค่นั้นเองเอาไป มอมา เด็กๆดูมอมาหัวอยู่ข้างบนหรือข้างล่าง มอมาหัวบนลูกจุดข้างบนรอเลยจุดข้างบนรอนะอยู่หัวบนก็ต้องจุดข้างบนรอดูเช็คแถวด้วยนะลูกนะเช็คแถวด้วยนะอยู่ในหนังสือเราก็มีแถวละเด็กๆฝึกกับสมุดข้างนอกของเราได้นะมอมาหัวกลมหมอลงมาปึ๊บเอาตัวกลมนั่งหน้าลากขึ้นไป ได้แล้วนะจุดที่สองหัวกลม ลากขึ้นไปได้กี่ตัวละไปละไปละต่อเลยนะลูกนะ ตามแม่ติ๊กได้เลย มอม้ามาแล้วนะ มอม้าหัวกลมกลมมอม้ามาลอง ได้มอม้าแล้ว ได้มาครบแล้วค่ะต่อไปตัวอะไรคะตัวสุดท้าย ตัวต้นไม้ ตัวชอเชอค่ะสังเกตว่าโอ้เขียนเหมือนมอม้านะ มาดูก่อนหลายตั้งหลายหัวมีเพิ่มมา1 2เดี๋ยวติ๊กเริ่มแล้วนะ หัวกลมบนหรือกลมล่างลูกบนหรือล่างหัวกลม ล่างจุดไว้เลยค่ะจุดหัวกลมล่างไว้เลยนะมันอยู่ข้างล่างก็จุดไว้เลยเอา5ตัวแล้วก็จุด5ตัว5จุดไว้เลยนะคะไปแล้วนะหัวเข้าหัวออกหัวเข้าหัวออกเด็กๆดูตรงนี้สังเกตด้วยนะคะจุดที่จะต่างกันเป็นยังไงไทยเรามันเหมือนปากไก่นี่แหละ เหมือนคอกอไก่แล้วก็ไปข้างในก็ไปขวานะ หัวกลมเริ่มลากขึ้นไป ปากไก่แล้วปากไก่ปากไก่แหลมๆจะมีปากเข้ามาตรงนี้ ติดไปแล้วนะไปด้วยกันไปติดไปเร็วก็ไปเร็วขึ้นละเริ่มสวยแล้วนะ หัวกลมๆไปแล้วนะตัวไหนสวยสุดนะ ตัวไหนสวยสุดนะ ขาครบยังครบยังยังไม่ครบใครแล้วค่ะอู้ยิ่งเขียนยิ่งสวยนะเด็กๆสวยแล้วเปล่า เขียนไปสวยแล้วนะคะ แม่ติ๊กได้แล้ว อุ้ยตรงนี้ไม่สวยอะตรงนี้เดี๋ยวลบไปนิดนึงเดี๋ยวลบแป๊บนึงลบแป๊บนึง อ๋ออยู่ในบรรทัดนะคะอยู่ในบรรทัดนะ แม่ติ๊กเสร็จแล้วได้แล้วการบ้านแม่ติ๊กเสร็จแล้วเด็กเขียนตามรอยปากคนไหนที่ออกจากเส้นเยอะนะลูกนะลบนิดนึง ลบออกนิดนึงแล้วเขียนให้ตามรอยปาก เอาให้ตามรอยปากให้มากที่สุดมันไม่สวยเสร็จแล้วก็ระบายสีให้สวยงามนะลูกนะตามมาเอาโชว์นะเอามาโชว์กันวันที่แม่ติ๊กจะมีวันที่นัดเอามาส่งการบ้านแม่ติ๊กมาโชว์กันว่าใครสวยนะลูกนะโอเคการบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้ว หน้าต่อไปนะคะ การบ้านเฉลยเรียบร้อยระบายสีสวยงามแค่นี้ก่อนหน้านี้ก่อนแม่ติ๊กมีเรื่องอะไรมาเล่าให้ฟังต่อ มาแล้วในการบ้านเคยถูกหมดเอาดีมากเลยยิ้มหวาน5ดวง5ดาวไปเลยลูกนะ แม่ติ๊กเกริ่นไปแล้วข้างต้นว่าจะมาโรงเรียนเนี่ย ไปเปิดในตู้ยัง ตู้เสื้อผ้าน่ะยังใส่ได้ไหม นะลูกนะเตรียมเลยเตรียมเช็คตู้เสื้อผ้าของเราว่าชุดนักเรียนของเราอยู่ไหนเอ่ย เอาชุดนักเรียนของเรามาเปิดเอามาลองบางคนอยู่บ้านปิดเป็น1 เดือนครึ่ง น้ำหนักเพิ่มหรือน้ำหนักลดที่ต้องใช้มีอะไรคะ อ้าวสวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่คือน้องผู้หญิงหรือผู้ชายการแต่งตัวของนักเรียนชาย นะลูกนะการแต่งตัวนักเรียนชายกางเกงลายบลูเบอร์รี่ของเราเห็นไหมในติ๊กใส่นี่เขาเรียกว่าลายบลูเบอร์รี่ชุดฟอร์มของเราผู้ชายจะเป็นกางเกงลายบลูเบอร์รี่นะลูกนะเสื้อขาวผมตัดสั้นให้หล่อเลยนะลูกนะรองเท้าสีดำสำหรับชุดนักเรียนของเรานะลูกนะเสื้อขาวกางเกงลายบลูเบอร์รี่ไปเปิดดูในตู้ยังอยู่ครบไหมยังใส่ได้ไหมลูกส่วนผู้หญิงของเรา ผู้หญิงเราแต่งตัวยังไงนะผู้หญิงเราแต่งตัวยังไงนะ ผู้หญิงของเรานะคะ ผู้หญิงก็ไปเปิดดูเหมือนกันนี่ลูกนี่นะคะผู้หญิงเราใช้กระโปรงมีเสื้อขาวเหมือนผู้ชายแหละกระโปรงก็ลายบลูเบอร์รี่เช่นกันรองเท้าผ้าใบสีรองเท้าสีดำลูกชุดนักเรียนรองเท้าสีดำนะลูกนะถุงเท้าสีขาวเช็คให้เรียบร้อยเดี๋ยวเวลาเปิดเทอมมาจะให้แม่จ๋าแหละพ่อจ๋าแต่งตัวให้เครื่องแบบถูกตามระเบียบของโรงเรียนนะลูกนะผู้ชายปีเราจะประมาณนี้ชุดนักเรียนของเรานะลูกนะเตรียมพร้อมหรือยังเปิดดูในตู้เสื้อผ้ายังใส่ได้ไหมกางเกงใครต้องตัดใหม่กระโปรงใครต้องตัดใหม่ไหมนะลูกนะเอาออกมาเช็คกันเหลือไม่แค่ไม่ถึงเดือนก็ได้มาใส่กันแล้วนะลูกนะอันนี้เป็นเรื่องของเสื้อผ้า รู้จักเสื้อผ้าแล้ว มีการบ้านค่ะ เดี๋ยวเปิดดูหน้านี้มาเล่มนี้ค่ะการบ้านมาแล้วได้รู้แล้วนะเสื้อผ้าแต่งตัวยังไงชุดนักเรียนของเราอนุบาลพัตรีรมยาเครื่องแบบก็เป็น เครื่องแบบของเราเป็นสิ่งที่เราต้องช่วยกันปฏิบัติให้ถูกต้องนะคะเปิดหน้านี้ค่ะลูกตา สร้างเสริมประสบการณ์ค่ะเปิดหน้านี้มาจะเป็นรูปแบบนี้ชวนคุยกันหัวเราะยิ้มล่าเลยนะคะอย่างนี้นะคะเปิดเจอหรือยังเปิดแล้วเข้าไปข้างในลูกเปิดด้านในอย่าลืมรักษาหนังสือให้ดีเวลาทำการบ้านน้ำนมอาหารเอาออกให้ห่างนิดนึงนะลูกนะเพราะว่าเทอมที่แล้วนะพี่ๆอนุบาล2ที่ขึ้นมา3ปีเนี้ยหนังสือเลอะหลายคนเลยลูกเพราะว่าทำการบ้านมีน้ำมีนมมีอาหารเครื่องดื่มโดนหนังสือเลอะหลายคนนะลูกนะเป็นแบบนี้เลย มาดูคำสั่งลูกคำสั่งเด็กจะได้อะไร ได้เรื่องของความสัมพันธ์ฝึกการโยงเส้นลากเส้นพัฒนากล้ามเนื้อเล็กกับสายตาลูกนะมาหาเครื่องแบบให้น้องผู้ชายคนนี้หน่อยเมื่อเด็กผู้ชายก็คุณครูบอกไปแล้วเด็กผู้ชายใช้อะไรคะชุดเครื่องแบบของเรา ผู้ชายนะคะถ้ามาเรียนชุดแบบนี้นะลูกนะแต่ถ้าอยู่บ้านเป็นชุดลำลองนะลูกนะก็เลือกได้เลยอันไหนเหมาะคะ เลือกไปโยงเส้นไปนะพ่อจ๋าแม่จ๋าช่วยนะคะนี่เป็นการบ้านทำด้วยกันลูกนะเป็นกิจกรรมในครอบครัวของเราดูว่าน้องผู้ชายเนี่ยเขาต้องแต่งตัวแบบไหนถึงจะเหมาะสมกับเขาถึงจะหล่อน่ารักแบบสไตล์เด็กๆอยู่ไม่ใช่ผู้ใหญ่นะอันไหนที่เป็นผู้ใหญ่เราไม่ควรจะใช้นะคะทำการบ้านร่วมกันนะคะแล้ววันพุธหน้าเราจะมาเฉลยนะคะต่อไปหน้าที่2ค่ะอย่าลืมชื่อนะคะขอชื่อพ่อจ๋าแม่จ๋ารบกวนสละเวลาเขียนชื่อให้น้องด้วยนะคะจะได้ฝึกการเขียนชื่อของตัวเองเอา2หน้าไปเลยค่ะไม่ยากหน้านี้เป็นของการแต่งกายของน้องผู้หญิงนะคะที่ควรใช้นะคะชุดนักเรียนก็แบบนี้น้องผู้หญิงเราตัวเล็กเท่านี้อันไหนที่น้องผู้หญิงควรใช้สำหรับเด็กอนุบาลของเราก็โยงเส้นไปลูกนะโยงเส้นภาพเด็กผู้หญิงไปหาสิ่งของที่ควรจะใช้ชุดนักเรียนควรไหมเนคไทใช่ไหมส้นสูงได้ไหมโบกระเป๋าสะพายหรือรองเท้ากิ๊บเก๋ ทำกับพ่อจ๋าแม่จ๋าแล้วเอามาส่งแม่ติ๊กแม่ติ๊กจะแจ้งวันที่ส่งนะคะการบ้านทั้งหมด2หน้าด้วยกันระบายสีให้สวยงามแต่ การระบายสีของเราก็มีข้อตกลงอยู่กับแม่ติ๊กอนุบาล1แบบหนึ่งต่างมาหาแม่ติ๊กอนุบาล2การระบายสีคือแม่ติ๊กให้เลือกระบายสีเฉพาะที่เป็นคำตอบ นะคะแม่ติ๊กของที่เป็นคำตอบนะคะเด็กผู้ชายใช้อะไรระบายแค่ภาพที่เราโยงไปส่วนที่ไม่ใช้ไม่ต้องระบายให้เขานะคะของแม่ติ๊กนะเอาที่เป็นคำตอบให้แม่ติ๊ก2หน้านี้ได้ไหมคะได้แล้วลูกนะเอาที่เด็กเราใช้นะคะอันนี้เป็นคำตอบระบายมาได้เลยนะคะโอเคค่ะการบ้าน2หน้าลูกนะอย่าลืมชื่อเขียนให้เต็มเด็กชายเด็กหญิงอนุบาลก็เต็มเลยไม่ต้องเอาอ่างจุดนะคะคุณพ่อคุณแม่ฝากด้วยเราฝึกตั้งแต่ตอนแรกเราจะสบายตอนบั้นปลายของเรานะคะถ้าเริ่มต้นสวยเราก็จะไปได้สวยมากเลยนะคะการบ้านเล่มนี้นะคะฝากคุณพ่อคุณแม่และก็คนเก่งของแม่ติ๊กด้วยนะลูกนะอยู่ที่บ้านใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะลูกนะมีกิจกรรมประจำวันกับพ่อจ๋าแม่จ๋าปู่ย่าตายายหรือพี่น้องเราก็ทำไปแต่สุดท้ายก่อนนอนต้องมาทำการบ้านให้เรียบร้อยเป็นกิจวัตรประจำวันของเราทำทุกวันลูกจะมีวิกฤตจะมีโรคภัยอะไรปล่อยเข้าไปเราดูแลของเราก่อนดูแลการบ้านฝึกหน้าที่ของเราที่อยู่ที่ไหนก็ต้องรับผิดชอบหน้าที่ในการเป็นนักเรียนนะลูกนะคือเรียนหนังสือนะลูกนะที่เหลือก็ช่วยงานบ้านคุณพ่อคุณแม่ของเราตามสมควรที่แน่ๆคือต้องเป็นเด็กดีเชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่ตั้งใจทำงานบ้านที่คุณครูมอบหมายให้ได้ไหมคะลูกได้นะคุณพ่อจ๋าแม่จ๋าเนาะช่วยกันเรามาช่วยกันปลูกต้นกล้าของเราให้เจริญเติบโตไปพร้อมกันถึงจะมีโรคภัยก็เราไม่สนใจค่ะเราทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดทำดีต้องได้ดีแน่นอนนะคะเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่นะลูกนะมาเจอกับแม่ติ๊กในช่วงเสริมประสบการณ์วันพุธหน้าวันนี้แม่ติ๊กสวัสดีค่ะ